แต่ว่าอย่างที่จะบอกต่อไปนี้นี่คือจะปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้เลย
อะไรคะ
คอลลาเจนในร่างกายของเรา
โอ้ยหมดไปตามวัยใช่ไหม
ใครที่แบบว่าสูญเสียคอลลาเจนไปแล้วจะรู้เลยว่าเวลาตื่นนอนมา หน้านอนทับหมอน
อืม
หรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะเป็นรอย
โอ้ย อ่า
และเป็นอยู่นานมากมันถ้าเกิดว่าเป็นวัยรุ่นเด็กๆเนี่ยอาจจะเป็นรอย
ทั้งวัน
แต่ตื่นมาสักพักหนึ่งเขาก็จะฟูเหมือนเดิม หน้าเขาก็จะกลับมาตึงเด้งเหมือนเดิม
โหย
แต่ถ้าวัยแบบว่า
ค่ะ
40 อัพอ่ะเอาจริง
อ่า
30 กว่าๆก็เริ่มแล้วนะใช่ค่ะ
ก็เริ่มแล้วใช่ไหม ค่ะ
ทีนี้เราจะมาดูวิธีทำอย่างไรที่จะทำให้หน้าไม่เหี่ยว ผิวไม่โทรมคอลลาเจนไม่หายไม่ขาด คอลลาเจนเนี่ยมันเป็นโปรตีนโครงสร้างหลักของผิวหนังเลยนะคะ ช่วยให้ผิวเรียบเนียนและปราศจากริ้วรอย และการสูญเสียคอลลาเจนจะค่อยๆ เริ่มต้นในช่วงอายุ 20 ปี
ห้า20ก็เริ่มไปแล้วเหรอคะ
เริ่
โอ้ตายแล้ว
ม หากเราต้องการที่จะชะลอความเหี่ยวย่นบนผิว
อืม
นอกจากจะต้องรักษาทั้งคอลลาเจนที่เรามี และกระตุ้นให้ผิวสร้างคอลลาเจนใหม่ เราควรต้องหาวิธีลดการสูญเสียคอลลาเจนในผิวหนังเราด้วย
อ่า
วิธีลดการสูญเสียคอลลาเจนทำอย่างไรอย่างแรกเลยคือ ปกป้องคอลลาเจนด้วยวิตามินซีค่ะคุณ
อ่า
วิตามินซีดีมากนะพยายามทาเซรั่มวิตามินซีในตอนเช้า
ค่ะ
เป็นการป้องกันการสูญเสียคอลลาเจนที่มีอยู่เดิม วิตามินซีเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ปกป้องคอลลาเจนในผิวของเราจากการทำลายของรังสี UV ยิ่งไปกว่านั้นวิตามินซียังกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและทำให้โปรตีนคอลลาเจนในผิวหนังมีความเสถียรมากยิ่งขึ้นด้วย นอกจากจะแบบว่าทาอะไรที่มีส่วนผสมของ
อืม
วิตามินซีแล้ว การทานวิตามินซีก็
ค่ะ
ดีต่อสุขภาพเคยได้ยินไหมคะว่าเวลาเราทานคอลลาเจนน่ะ
อ่า อือฮะ
เราต้องทานวิตามินซีด้วย
อืมมันเสริมกันใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะถ้าทานคอลลาเจนอย่างเดียวไม่ได้ ต้องทานวิตามินซีเสริมเข้าไปด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ คุณจะต้องทาครีมกันแดดทุกเช้า ไม่ใช่เช้าอย่างเดียว
อืม
ต้องระหว่างวันด้วย
ระหว่างวัน
ใช่ ครีมกันแดดมีความสำคัญต่อผิวมากปกป้องจากการถูกทำลายของแสงแดดนะคะ รวมไปถึงพวกมะเร็งผิวหนังด้วยนะนอกจากนี้ยังช่วยให้ผิวพรรณอ่อนเยาว์และสดชื่นนะคะ
อืม
การได้รับรังสี UV สามารถนำไปสู่การสลายตัวของคอลลาเจนนะนำไปสู่การปรากฏเส้นริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นต่างๆ รอยตีนกาต่างๆ ก็จะมา ดังนั้นไม่ควรละเลยเรื่องของการทาครีมกันแดดนะคะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะ คุณจะต้อง เสริมโปรตีนลงในอาหารนะ
อืม
รับประทานอาหารที่สมดุล ซึ่งโปรตีนในปริมาณที่เพียงพอจะสามารถช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่าสารอาหารที่มีโปรตีนสูงจะมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อการสังเคราะห์คอลลาเจน โดยแหล่งโปรตีนที่ดีก็อย่างเช่นพวกปลา
ค่ะ
อาหารทะเล อกไก่ไร้หนัง
อืม
เนื้อวัวและเนื้อหมูที่แบบว่าไม่ติดมัน
อ๋อนี่ดีนะ เพราะว่า
ไม่ได้ใช่
บางทีเนี่ยแหล่งโปรตีนที่ดีเนี่ยคือถ้าเป็นคนที่ทานมังสวิรัตินะคะแล้วอาจจะทานจากถั่วก็ได้
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าโปรตีนจากพืชและโปรตีนจากสัตว์เนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
เพราะว่าโปรตีนจากสัตว์เนี่ยจะมีกรดอะมิโนจำเป็นที่มากกว่า
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ทาน
อืม
มังสวิรัตินะคะไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยถามว่าจะได้กรดอะมิโนจำเป็นจากพืชได้ไหมได้ แต่ต้องทานให้หลากหลายแค่นั้นแหละ
ได้ ค่ะ อืมแต่เดี๋ยวนี้มันก็มีนะที่เขาสกัดมาแล้วอะที่แบบชงอะเป็นโปรตีนจากพืชอะ
สกัดมาแล้ว ค่ะ
เออมันก็โอเคมันก็ดีอยู่นะ
ก็โอเคก็ง่ายขึ้นก็ต้องอ่านรายละเอียดให้ดีนะคะว่าเออมันมีส่วนผสมกรดอะมิโนจำเป็นอย่างไรบ้างนะคะครบไหมมีคอลลาเจนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่ อืมแต่บางคน ใช่ใช่แต่บางคนก็บอกว่า
อ่าอ่า
ที่ทำจากพืชเนี่ยมันไม่ค่อยอร่อยมันเหม็นๆอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่า มันอาจจะแบบนะ texture ด้วยอะไรด้วยนะคะ
แต่มันมีบางยี่ห้ออร่อยนะคะ
อร่อย
เราไปหาดูเอาเองต้องไปหาดูเอาเองไม่บอกต่อไปค่ะจะต้องจำกัดปริมาณน้ำตาลนะ
ต้องเลือกเอาเลือกเอา ใช่ อ่า
อาหารที่แบบว่าน้ำตาลเยอะจะส่งเสริมให้เกิดการเกิดปฏิกิริยาไกลเคชันนะคะและได้สารที่เรียกว่าเอสซึ่งชนิดนี้เนี่ยจะสลายคอลลาเจนออกจากผิวหนัง
อืม
ดังนั้นการกำจัดบริเวณเรื่องของการบริโภคน้ำตาลจึงสามารถช่วยลดการสลายคอลลาเจนของผิวหนังได้
อุ้ย เคยได้ยินเหมือนกันยิ่งทานน้ำตาลเยอะยิ่งหน้าแก่
อืม ยิ่งแก่
อ๋อ
ยิ่งน้ำตาลเยอะมากเท่าไหร่ยิ่งแก่ทวีคูณคูณ2คูณ10ไปเลย
เออ ใช่ เพราะฉะนั้นก็ต้องแบบว่าลดหน่อยเนาะ
ลดค่ะต้องลดเลยนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ที่สำคัญมากที่สุดคือคุณจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอ
อ่าอันนี้ย้ำแล้วย้ำอีก
ยังไงการพักผ่อนที่เพียงพอมันก็จำเป็นต่อร่างกายเรามากที่สุดถึงเราจะไม่ได้ทานอาหารเสริมหรือใดๆเลย
ใช่
ถ้าเราได้นอนพักผ่อนเพียงพอตื่นมามันจะเป๊ะเองนะคะ7-9
ค่ะ
ชั่วโมงต่อวันนะและสุดท้ายอาหารเสริมแน่นอนอย่างที่บอกนะคะ
ค่ะ
อายุเยอะก็ต้องเสริมกันเข้าไปร่างกายมันมีไม่เพียงพอต้องเสริมคอลลาเจนผลิตภัณฑ์อาหารเสริมคอลลาเจนคือมีเยอะมากในปัจจุบันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผสมลงในกาแฟ
ค่ะ อืม
หรือว่าเอามาผสมเองแบบชงแบบที่มันพอละลายเสร็จปุ๊บมันจะเป็นใสๆกิ้งเลยเหมือนน้ำเปล่าอะไรแบบนี้แต่บางคนก็บอกเฮ้ยมันเหม็นนะไม่เอาก็เอาผลไม้อะไรเงี้ยใส่เข้าไปได้
ค่ะ อ่า ใส่เข้าไปได
ใช้่
คอลลาเจนมันมีหลายหลายหลายแบบเนาะบางประเภทก็คือจะช่วยในเรื่องของกระดูกและข้อใช่ไหมแต่คอลลาเจนบางอย่างเนี่ยเขาบอกว่าจากอะไรนะปลาทะเล
ใช่ค่ะ อืม
อะไรพวกเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องของผิว
ใช
อ่ะก็ต้องดูรายละเอียดดีๆเนาะเพราะถ้ามันมีหลายชนิดหลายแบบก็ต้องดูว่าเอ้ยมันเป็นคอลลาเจนสำหรับอะไร
่ เหมือนแบบเป็นไตรเปปไทด์เป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจ
เอออะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวไว้ ว่างๆเดี๋ยวหาข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังเนาะว่าวิธีการเลือกคอลลาเจนนะทานอย่างไรดี
อืม แต่จริงๆอะคอลลาเจนมันก็เสริมพวกกระดูกข้ออยู่แล้วแต่ว่าผลดีของมันก็คือมันก็จะบำรุงผิวไปในตัวด้วยอะไรแบบเนี้ยนะคะ
ใช่ อ่า นะคะ